แหนม
โนโนสองมั้งพี่ อ่าน่าจะใช่ ใช่ปะแหนม
เออคุณตำรวจครับ
ค่ะ
ไอสรุปไอเกาะนั้นมันเบิกรถได้ไหมผมอยากรู้อะ มันเบิกไม่ได้ใช่ไหมครับสรุป
เอาปากดีนะพี่มีหน้าไม่มีคนเอา
อ่ะฮัลโหลครับ
หมวยไม่แน่ใจแหนมแหนมแหนมไอในเกาะมันเบิกรถตำรวจได้ไหม หรือเบิกได้แต่เจ็ต
เบิกได้ค่ะในเกาะ
อ๋อเบิกได้ หมวยไม่รู้คือหมวยอะไม่ได้อยู่หน้างานไงหมวยไม่รู้ว่าตำรวจอะตอนนั้นแบบว่ายังไงบ้างแต่ถ้าแบบว่ามีหมายจับอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือสามารถเช็คได้อยู่แล้ว
อ๋อ อ่าอ่า
แต่ถ้าเนี่ยถ้าสมมติว่าคุณอาคุณยอมแบบว่ายอมรับผิดเนี้ยโทษก็จะลดเป็นครึ่งหนึ่งนะ
ไม่คือผมอ่ะไม่แน่อะไรเลยถ้าโดนจับผมยอมรับได้ครับแต่คือผมแค่งงกับ
อ๋อค่ะตอนนี้คุณสงสัยใช่ไหม
ผมแค่งงกับการทำงานตำรวจครับใช่ครับ
สงสัยว่า อ๋อ จากที่เขาเล่านั่นแหละคือ
ใช่ครับ
เหมือนไม่ได้อยู่หน้างานด้วยไงว่าไม่รู้ว่าตอนนั้นตำรวจทำงานไง เพิ่งเข้ามาเลย ตำรวจก็วอมาบอกเลยว่าเออตอนนี้ติดมีปัญหา
ใช่ การทำงานตำรวจมีอยู่สองแบบ แบบที่หนึ่งคือทำงานเต็มระบบพอพักปุ๊บแบบที่สองก็คือบ้ากามไหมเนี่ย
เดี๋ยวนะเขาจริงจังกันอยู่
แล้ว นาเป็นแบบไหน
เขาจริง
อย่าหาเรื่องให้พี่หมวย
คือหมวยผมแค่สงสัยว่าเขาบอกว่าเขาตรวจบัตรประชาชนทุกคนไงผมก็เลยงงว่าเอ้าแล้วตรวจบัตรประชาชนทุกคนและกลุ่มที่หนีไปอ่ะทำไมถึงไม่เรียกวอเจ็ดถูกไหม
<laughs> ค่ะ อ่า
กลุ่มที่หนีไปอ่ะทำไมเขาถึงไม่ไปตรวจแต่เขาพุ่งมาหาผมเลยอ่ะพอเข้าใจตรงนี้ไหม
อืมหมวยนึกภาพไม่ออกว่าตอนที่เขาเห็นไอ้เรืออะไรอันนั้นน่ะไม่รู้ว่ามันเป็นยังไงเขาไล่เขาตามทันหรือเปล่าไง
นะ
ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์
อ่าครับ
ค่ะ
อืม เอาจริงผมอยากลงโกโปรแล้วผมอยากฟังที่เขาพูดอะผมจำไม่ได้ว่าเขาพูดอะไรบ้างไงแป๊บนึงนะ
นี่โกโปรด้วยเหรอคะ
ใช่ครับ ผมถึงได้บอกว่าการทำ <laughs> คือตำรวจเขาพูดงงๆอ่ะคือเขาพูดอีกอย่างหนึ่งแล้วก็มาแก้ตัวอีกอย่างหนึ่งผมเลยงงครับ
อ๋อ อ๋อ อันนี้เดี๋ยวงี้ได้ไหมคะแล้วก็ทำคดีไปก่อนแล้วเดี๋ยวหมวยไปขอไปตรวจสอบภายหลังอย่างเงี้ยค่ะถ้าเกิดเป็นกรณีแบบเนี้ย
อ่าได้ครับได้ ได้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 ครับผม
ค่ะ เพราะว่ามันต้องตรวจสอบหลายอย่างหลายจุดไงถึงจะแบบเห็นเพราะว่ามันต้องดูหน้างานด้วยค่ะว่าตอนนั้นเป็นยังไงคือแบบมองภาพไม่ออกเลย
ครับโอเคครับ
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวผมเอ้ยจะ ไม่เอาไม่ต้องตรวจก็ได้ไม่เป็นไรผมยอมความเลยดีกว่าไม่เป็นไร ช่างมัน
โอเคค่ะงั้นเดี๋ยวหมวยขอทำคดีเลยนะคะ
อ่าครับครับ
คุณนะคุณโอเคค่ะ
ครับ
เออ ขออนุญาตแจ้งคดีนะคะก็คือจะมีขโมยรถเจ้าหน้าที่นะคะโดนปรับ10,000 1 ชั่วโมง
ครับ
แล้วก็ปลอมแปลงใส่ชุดเจ้าหน้าที่ตำรวจ5,000 1 ชั่วโมงไม่มาตามหมายเรียกของเจ้าหน้าที่ตำรวจ20,000 1 ชั่วโมง อันนี้คือก็คือยอมรับใช่ไหมคะจะได้ลดโทษไปครึ่งหนึ่ง
ครับครับ
โอเคค่ะขอคิดแบบ ปรับเต็มจะ35,000ขออนุญาตใส่บิลนะคะ17,500
อันนี้หมวยอันนี้คุณต้องติดกี่ชั่วโมงครับ
ค่ะ จริงๆต้องโดน5 ชั่วโมง
อ่าอ่า
แต่ถ้า ยอมก็คือจะเป็นครึ่งหนึ่งค่ะ
พี่หมวยครับขออนุญาตพูดนะครับ
อ่ะ
เขาไม่ได้มาตามหมายเรียกครับพี่หมวย
ค่ะ อ่ะก็เพิ่มไปแล้วไงแจ้งคดีเขาไปแล้วค่ะมี ถ้าเราทำคดีแล้วเขายอมรับผิดอ่ะเราก็ลดไปเลยครึ่งหนึ่งตามคำสั่งของผบ ที่แจ้งคดีไปหมดแล้วมีไม่มาตามหมายเรียกเขา จะโดนจำคุก150 นาทีใช่บัตรอันเจลไหมคะ คุณนะคุณ
ไม่ใช่ครับ
อะไรนะคะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่ใช้เลยใช่ไหมคะโอเคค่ะ ขออนุญาตใส่บิลนะคะ ขอเชิญทางนี้หน่อยค่ะเดี๋ยวติดบิล
อุ้ย เดี๋ยวครับนะ
17,500
เซ็งว่ะไอ้เหี้ยเออ เออตำรวจคนนั้นอะโลกเว้ยคนดูเนี่ยคนนั้นอะคนนู้นอะ ผมทองอะ
รอเปิดประตูให้หน่อย เอี้ยวปะ
แต่ผมไม่อยากพูดเยอะเดี๋ยวเขาแบบ
อยู่เปล่า
เขาเป็นตำรวจด้วยแล้วเดี๋ยวมันแบบ
เออ
เขาจะเครียดอะผมไม่อยากให้เขาเครียด เล่นเล่นตามไปนะครับผมไม่อยากให้ มันดูแบบมันจะตึงไปครับผม
แล้วนี่เคลียร์คดีอยู่กันปะเนี่ยเคลียร์คดีอยู่เหรอ
ผมไม่อยากให้เขาเครียดเพราะว่าแบบแต่คือสุดท้ายแล้วเขาทำงานไม่
ใช่ครับพี่ คือ
ขออนุญาตส่งตัวนะคะ 150 นาทีนะคะ
ทางคดีความเขาไม่ติดใจเขาติดใจการทำงานของตำรวจ
ครับ การทำงานของเขามันผิดไปครับ
ถ้าสมมติว่า คุณจะ report ตำรวจก็สามารถมาคุยกับหมอได้เลยนะ
คือตอนที่พบรถอะ
อ๋อไม่เป็นไรหมวยไม่เป็นไรครับ
โอเคโอเคค่ะ
ไม่เป็นไรครับ ใช่ใช่ผมกลัวตำรวจเขาจะไม่สนุกเพราะว่าพอตอนที่ผมขึ้นเสียงไปอ่ะเขามาดูแบบเครียดไปแล้วอ่ะแบบผมเลยไม่เอาดีกว่า เราผมลืมไปว่าเรามาเล่น GTA เพื่อสนุกไปเฮียเฮ้ย ไม่เป็นไรช่างมันเถอะ ใช่เวลาผมเล่นเวแบบเถียงเขาไปตรงๆอ่ะ เออ
มึง ตัวตำรวจผมตัวหน่อยครับ
อะไรนะ
ตำรวจ ฮัลโหล
เออ
มึงปลอมตัวอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่เสนาหอยไง
แต่มึงใส่ผ้าปิดปากดูไว้อะนะ
ไม่ใช่นะไม่หน้าปีไม่มันบั๊กตอนแรกมันหน้ามีปากอันนึง
มันรักยังไงวะ
คือตอนแรกมันเป็นผ้าปิดปากอีกอันนึงไม่ใช่ผ้าปิดปากอันนี้
ดูเหมือนกันครับนะเดี๋ยวกูให้ไอ้บิลลี่แขกคุกให้ไปนึง
เออ ใช่ ใช่ครับผมไม่อยากให้แบบเขาไม่คือเขาเล่นแล้วไอ้เหี้ยเขากดดันตัวเองเว้ยคือจริงๆผมพูดตรงเขากดดันตัวเองเว้ยเมื่อกี้ เหี้ยแม่โคตรพีคเลยนะเว้ยดูเหี้ยขับเจ็ตสกีมาแล้วเขาพูดแบบ ผมไม่อยากจะพูดเยอะไอ้เหี้ยแต่พูดเยอะแต่เขาไม่อยากเล่นอ่ะ มันเขาไม่อยากเดี๋ยวเขาเดี๋ยวปุ๊บพูดไปปุ๊บเดี๋ยวเขาไม่อยากเป็นตำรวจอีกไอ้เหี้ยแล้วยิ่งตำรวจแม่งยิ่งน้อยๆอีก อืม อืม ใจเย็นนะคุณดูอย่าไปเครียดอย่าไปเครียด ผมหัวร้อนเว้ยถามว่าหัวร้อนไหมคือหัวร้อนในตัวละครไหนไอ้เหี้ยคือแบบ คือตอนแรกผมคิดว่ามันไอ้เหี้ยมันไม่มีหวอมาเลยว่าโอเคถ้าสมมติมันไม่มีหวอไม่เป็นไรแต่คือมึงพูด แล้วกูงงๆกับมึงว่าทำไมมึงถึงไม่ตามคนนั้นไปแล้วมึงตรวจแบบอันนี้ที่ผมงงข้อแรกๆเลยนะคือมึงบอกว่ามึงตรวจบัตรประชาชนทุกคนใช่ไหมในเกาะ มึงใช้คำว่าทุกคนน่ะเข้าใจไหมตรวจในพื้นที่ทุกคน แสดงว่าทุกคนถ้าเกิดว่ามึงจะต้องไปไล่เช็คคนที่ตกปลาประมาณ20กว่าคนเลยนะเว้ยตรงที่ยืนอยู่ตรงนั้นน่ะแล้วไปเช็คบัตรประชาชนทุกคนและไอ้กลุ่มนั้นน่ะมันมีบางกลุ่มที่ขับรถขับเรือหนีไปมึงเป็นตำรวจภาษาเหี้ยทางนั้นที่ไอ้เหี้ยกลุ่มเหี้ยน่ะมันมีพิรุธอาจจะเป็นกูหนึ่งในนั้นก็ได้ที่หนีและมีเพื่อนมาช่วยหนี แต่มึงไม่เรียกวอ7แต่กลับการมึงขับเจ็ตสกีขับมาหากูมาจับกูเลยเนี่ยแหละมันเป็นข้อสงสัยที่กูสงสัยมากเลย แต่ผมไม่อยากพูดกับหมวยไปว่าไอ้เดี๋ยวผมพูดไปปุ๊บเดี๋ยวแม่งก็จะแบบนู่นนี่นั่นอีกมันเป็นงงมันคือเหี้ยกูงงมากเลยไปแก ไอ้เหี้ยแล้วประเด็นคือมึงเดินมาหากูมึงมาตรวจกูเลยเงี้ยไอ้เหี้ยมันใช่ปะวะ คือมึงอะคือแค่งงว่ามึงโหมึงเซนส์มึงแรงขนาดนั้นเลยเหรอวะมึงไม่รู้มึงรู้ได้ไงวะว่ากลุ่มนั้นไม่ใช่กูไอ้เชี่ยแค่นั้นเอง ไอ้เหี้ยผมเลยโมโหเว้ย มันมีแบบว่ากูยิงแต่แบบว่าฆ่าตำรวจปะวะไอ้สัตว์เอ้ย อุ้มแม่งเลยไอ้สัตว์คนนั้นอะ ที่แม่งพูดวกวนวดมาไอ้เหี้ย พูดแล้วงง แต่พอมานั่งคิดอีกทีหนึ่งไอ้เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยวพอเราพูดกดดันเขาอีกเดี๋ยวแบบนั่นอีก เดี๋ยวก็จะมาด่ากูอีกว่าเฮ้ยกูเป็นเพื่อนเจ้าของเซิร์ฟ นี่แหละเดี๋ยวกลัวโดนตรงนี้แหละไม่เอาเดี๋ยวไม่เล่นเดี๋ยวเรามาเล่นซีเรียสแบบเรามาเล่นขำๆแล้วกัน
เอาห้องเยี่ยมดิ
หรอ เออว่าไงห้องเยี่ยมเหรอเออโอเคโอเค
เอาห้องเยี่ยมห้องเยี่ยมเออ
ไอ้บัง อ้าวเฮียเสียตังค์อีก หรอไอ้บัง หรอบัง
เออ
ได้ยินกูพูดปะ
ได้ยินได้ยิน
คือกูอ่ะไม่ได้ติดใจกับตำรวจกูคือกูติดใจตำรวจคนที่หัวผมทองมากเลยนะเว้ย เราสามารถ ทำอะไรกับเขาได้บ้างวะ กูไม่โอเคเลยวะ
ทำอะไร
หมายถึงว่าเราไป ยิงแม่งได้เหรอวะไอ้สัส
ยิงไปก็ไม่ตาย
ฆ่าเขาได้ปะอุ้มเอาปืนยิงแล้วขวานตียิงได้ปะ
ได้ต้องหาตัวให้ไม่ได้เจอดิ
กูจำผมมันได้ด้วยคือมันพูด
แต่เมื่อกี้ก็จะไปแหกคุกตำรวจมาขับมาข้างคุกเฉยเลยวะ
เออ คือมึงอยากรู้ไหมกูจะเล่าให้ฟังแบบหมดเปลือกเลย
เออ
คือเอาง่ายๆคือตำรวจมันบอกว่ามันอะเช็คบัตรประชาชนทุกคนในเกาะ อีกฝั่งหนึ่งอะมันมีคนตกปลาอยู่ประมาณ20คนเลยนะเว้ยแบบโคตรเยอะมึงเข้าใจปะแล้วมันบอกว่ามันตรวจหมดทุกคนแล้ว ตรวจประชาชนคือต้องลงไปตรวจทีละคนนะถูกต้องปะใช่ปะตรวจประชาชนอะเข้าใจใช่ไหม
อืม อืม อืม
และเหมือนกับว่ามันมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งอะที่มันหนีไปอะ แต่มันไม่ตามกลุ่มนั้นอะมึงเข้าใจความหมายกูปะ
อืม อืม
แต่มันขับเจ็ตสกีมาเอาปืนลงมาเช็คบัตรประชาชนกูเลย เนี่ยแหละ
อ่าฮะ
กูเลยโมโหนี่แหละไอ้ผมทองเนี่ยไอ้สัตว์กูหัวร้อนไอ้หัวทองมากเลยแต่กูไม่อยากพูดกับมันเยอะ มันชื่อเชี่ยอะไรก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยตำรวจผมทองไอ้สัตว์มึงขำเชี่ยอะไรเนี่ย
ติดเกียร์ทีอ่ะเกียร์วง
กูติด 150 นาทีเนี่ยไอ้ห่า เช็ดไม่อย่างนานเลย
แล้วใช้บ่ายเจอไม่ได้เหรอ
กูไม่มีบัตรอันเจล
ใช้ได้ว่าบาเจลอ่ะ
ใช้ได้ใช้ได้
ใช้ได้กี่ใบอ่ะ
น่ามันเป็นน่าจะเหลือแบบใช้ได้แค่ใบเดียวปะ
คดีแดงเหรอ
เออคดีแดง
นะครับนะครับผมรบกวนถามตำรวจหน่อยได้ไหมครับว่าใช้ใบเจลได้ไหมอ่ะ ครับ ไอ้คุณอ่ะ ครับ มันโดน150 นาทีอะครับ ครับ
แล้วแม่งที่กูโมโหกว่าคืออะไรรู้ป่ะตำรวจหาเลยวะกูถามว่าที่เบิกรถคือมันต้องเปิดหวอมาอะไอเรื่องเปิดหวอเขาวอกันมาว่า ถ้าตามหาคนที่หนีคดีไม่ต้องเปิดหวอไอสัตว์แต่ตำรวจตอบกูไม่ได้ว่าเบิกมันว่าเบิกรถไม่ว่าไอเกาะนั้นนะมีที่เบิกรถหรือเปล่า นี่ตำรวจฮะตำรวจไม่รู้เรื่องอะไรเลยมึงงงไหม
ครับ ได้หมดเลยเหรอครับ จนออกเลยอะนะ อ๋อติด2 ชั่วโมงเอ้ยครึ่งชั่วโมง ครับ อ๋อ น้าผมยืมก่อนได้ไหม เดี๋ยวเฉินเข้าเมืองมาผมเอาคืนให้สองใบ เอาเหรอ เดี๋ยวผมอยู่โทรหาสภา แก๊งแล้วใครอยู่บ้างวะไอ้สัตว์
ไอ้บางแต่กูอยากเอามีดกูไปแทงไอ้เหี้ยตำรวจคนนั้นจริงๆนะเว้ย
จำได้ใช่ไหมล่ะ
กูจำหน้ามันได้ไอ้เหี้ยปากแดงๆอ่ะกูจำมันได้เลย อยากแทงแม่งว่ะ มีดในมือกูสั่นจะจัดเลยเนี่ย
เดี๋ยวกูจะอันเจียวมึงมาปุ๊บเดี๋ยวเริ่มเลย
ที่กูคือกูไม่ได้โมโหที่เขาจับกูได้นะแต่เขาทำงานไม่เป็นระเบียบเว้ย
ตอนนี้กูไม่รู้ว่าใครอยู่บ้านเนี่ยไอ้เฮีย เจียวใช้เฮียบ้างวะ มึงเข้าไปกระทืบเลยไอ้เนี่ยเจ๊กายเนี่ย คุกอะ
กระทืบได้เหรอ
เทืบได้ดิ
แม่เย็ดขอไประบายลมข้างในแล้ว
ไปไปลุย
อ้าวสวัสดีพ่อหนุ่ม
สวัสดีครับ
โดนข้อหาอะไรมาล่ะ
ข้อหาครับ
ใช่ ข้อหาอะไรอ่ะ
ตกปลา
ฮะ ตกปลา
ใช่
แล้วโดนจับนี่นะตกปลาอะไร
ตกปลาคาร์ฟ
โอ้ยดีนะไม่ปลายุทธ ไม่เล่นนะมุกเนี้ยไม่เอานะ
เกือบแล้วไม่ตลกดิตอนแรกจะแทงแล้ว ไม่เอาเดี๋ยวเป็นเห็นเป็นคนตลก
ถ้าแทงเจโอ้ยแทงอะไรเจเนี่ยเจทำอะไรผิด
โทษทีครับผมอารมณ์เสียกับตำรวจมา
โอ้ยคิดมากตำรวจก็อย่างนี้แหละก็เป็นตามหน้าที่เขาแหละคิดมากเรามีหน้าที่โดนจับแล้วก็เข้าคุกแค่นั้นเอง ถ้าไปคิดเยอะ
หอยโมโหเลย
แต่เปิดซิงของเจ๊เลยรู้ป่ะเนี่ยติดคุกเนี่ยไม่เคยติดมาเป็นปีแล้วเนี่ย
ใช่แล้วครับ
ใช่เมื่อก่อนนี่ติดประจำ
อันนี้เจ๊เหรอครับอันนี้เจ๊ชื่ออะไรครับ
ดีไม่เคย ฮะ เจ๊ชื่อเจ๊กายจ้ะแล้วพ่อหนุ่มชื่ออะไรจ๊ะเนี่ยลืมถามชื่อเลย
อ๋อ ชื่ออาคุณครับ
อาคุณ
เมื่อเช้าที่โดนประกาศจับครับ
อ๋อที่แต่งตัวเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอะนะ
ใช่ครับ
โอ้ยแล้วไปปลอมแปลงด้วยนะเรานะ
แป๊บนึงครับเจ๊แป๊บนึงครับโทรศัพท์ผมมาแป๊บนึง
ข้อหา จ้า
อ๋อ
ฮัลโหลครับ
เป็นไงมั่งอ่ะ
อยู่ในคุกครับ
อีกแล้วเหรอกี่ชั่วโมงเนี่ยรอบเนี้ย
150 ชั่วโมงครับเอ้ย150 นาทีครับ
150 นาทีก็ประมาณ2 ชั่วโมง
ครับ
2 ชั่วโมงครึ่ง
คุณยูไปทำอะไรก่อนก็ได้คุณยูเดี๋ยวโทรไป
เหรอเหงาไหมอ่ะ
เดี๋ยวขอเคลียร์ตำรวจก่อน อยากฆ่าตำรวจว่ะไอคนนั้นด้วย
ฮะ
ไอคนที่มันพูดมั่ว
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ๆอยากอุ้มมัน
แบบมันเบามากเลยอ่ะ
อยากอุ้มไอ้ตำรวจคนนั้นเดี๋ยวว่ากัน
อ๋อโอเคโอเค
ครับ เจ๊ได้ผมมานะเจ๊
โอเคโอเคเดี๋ยวเจ๊จะออกกันนะไว้เจอกัน
โอเคครับ
หวังว่าไม่คงเจอกันในนี้นะเจอกันข้างนอกเด้อ
ครับไอ้ปกติเจ๊อยู่ไหนครับ
อาเจ๊อยู่แลนแดงน่ะ
อ๋อโอเคครับเจ๊เจ๊มีแก๊งไหมครับ
จ้า ไม่มีจ้ะ
อ๋อไม่มีโอเคครับ เออกูมาแล้ว
เป็นไง
ไอสัตว์
อารมณ์ดีขึ้นดียัง
อารมณ์ดีเขาเล่นตลกไม่อยู่ นี่ถ้าไม่ตลกกูแทงแล้วเนี่ย
แล้วมึงไม่กระทืบเขาอ่ะ
กูกระทืบเขาไม่ลงมึงให้กูกระทืบตุ๊ดนี่นะ
แล้วเป็นเฮียอะไรอ่ะ
ไม่เอามึงจะบ้าป่ะ
เขาเป็นแม่เก่าเมียเฉินนะเว้ย
ใช่เหรอ
เออไปกระทืบมีเรื่องการไป
เจ๊ผมขอโทษ
อ้า
เพื่อบนสั่งมา
อะไรวะเนี่ยมีการ
แทงละ เหรอ
สวัสดีครับพี่เลิฟ
เออว่าไง
เบ็ดยังไม่ทันได้ตกข้าวยังไม่ทันได้กินเลยนะรีบไปไหนอะ
อยู่ในคุก
กี่2 ชั่วโมงครึ่งเลยเหรอ
เออ
ผมเอาของทุกอย่างให้ยูสุหมดแล้วนะแต่ผมจะไปเก็บตังค์ที่เฮียนะออกมา
โอเค โอเค
ขอให้เฮียโชคดีกับการอยู่ข้างในฮะ
ครับ
อย่าลืมว่าเราเป็นพ่อบ้านพี่อย่าไปยอม
เออใครเข้ามากูแทงหมดอ่ะเอานะกูหงุดหงิด
ส่วนตำรวจ ผมจะเข้าไปอย่าแทงผมแค่นั้นพอ
เออ
เดี๋ยวจะเอาไปมอบ
เออ
โอเคครับครับ
เฮ้ยเออว่ะ อย่าพูดตัวคนอื่นขอโทษครับขอโทษครับผมลืมเลยผมลืม มันเป็นคำที่ไม่ดีขอโทษครับขอโทษครับผมลืม มันผิดกฎนะผมลืมไปขอโทษครับ เรียกว่าสาวสองเรียกว่าสาวสองพูดผิดขอโทษครับ ผมขอโทษครับผมขอโทษนะที่ผมพูดผิด ขอโทษครับ <coughs> ลืม โทษครับโทษครับ เรียกเจขอโทษครับขอโทษครับ หรอ